ส่วนพายุฤดูร้อนนะคะยังคงทิ้งความเสียหายไว้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากำลังพลจากกองทัพบกค่ะได้เข้าซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง พันโทวีรยุทธ์คำภักดีผู้บังคับกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่ยี่สิบสามกองพลฐานราบที่หกค่ายสุรธรรมพิทักษ์นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้กับประชาชนพร้อมจัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เข้าซ่อมแซมบ้านช่วยเหลือครอบครัวของนายวรวุฒิกิ่งนอกอาศัยอยู่บ้านเลขที่ห้าหมู่หนึ่งตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแรงลมพัดบริเวณชั้นสองของตัวบ้านและหลังคาหลุดออกจากตัวบ้านได้รับความเสียหายซึ่งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้มีจิตศรัทธาได้ให้การสนับสนุนในการซ่อมแซมสำหรับอุปกรณ์ต่างๆขณะที่กองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่ยี่สิบสามได้จัดกำลังพลชุดช่างเข้าซ่อมแซมด้วยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ฐานจะเร่งซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบกับวาตภัยให้สามารถกลับเข้าพักอาศัยได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ